เล่นน้ำสงกราน,นะคะแต่ว่าบางพื้นที่นั้นอากาศค่อนข้างแปรรวนมีพายุฤดูร้อนนะคะเราก็ช่วงเทศกาลสงกรานเข้าสู่วันที่3นั้นสถิติของผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนก็เพิ่มขึ้นจนทําลายสถิติที่ผ่านมานะคะจังหวัดต่างๆที่กําลังจัดงานฉลองสงกรานปลอดเรานั้นก็มีการเข้มงวดกับการตรวจจับผู้ดื่มและผู้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่เล่นน้ํารวมทั้งผู้ที่ดื่มแล้วขับเพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุในปีนี้ด้วยค่ะติดตามจากคุณดาริน คลองอัคระในช่วงสงกรานปลอดเล่าปลอดภัยค่ะ วันนี้เป็นวันที่คนไทยชุ่มฉ่ำสนุกสนานไปกับเทศกาลสงกราน,นะคะแต่สถิติอุบัติเหตุทางถนนในเทศกาลสงกรานวันที่สองอยังคงพุ่งสูงขึ้นอีกค่ะแม้เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนั้นจำนวนครั้งที่เกิดจะน้อยลงแต่จำนวนผู้เสียชีวิตกลับเพิ่มขึ้นซึ่งแสดงให้เห็นว่าการเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้งนั้นมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นนะคะจำนวนผู้เสียชีวิตทั่วประเทศที่เพิ่มขึ้นเมื่อวานนี้คือ4คนนะคะ ขณะที่7วันอันตรายวันแรกนั้นมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น9คนค่ะจำนวนอุบัติเหตุเมื่อวานนี้นะคะก็คือ465ครั้งค่ะลดลง16ครั้งนะคะส่วนผู้บาดเจ็บนั้นก็เกือบ500คนค่ะ ลดลง19คนนะคะเมื่อยอดอุบัติเหตุทางถนนนั้นยังไม่ดีขึ้นมากนะท้องถิ่นต่างๆที่กําลังจัดงานสงกรานต์จึงพยายามเร่งแก้ปัญหาด้วยวิธีการรูปแบบต่างๆโดยมาตรการสําคัญก็คืองานสงกรานต์ปลอดเล่าเราจะไปติดตามสถานการณ์จากทั้งจังหวัดเชียงใหม่ขอนแก่นและกรุงเทพมหานครที่เร่งแก้ปัญหาอยู่ในขณะนี้ค่ะสงกรานปลอดเล่าที่บริเวณประตูท่าแพและรองคูเมืองความสนุกสนานเริ่ม ช่วงสายๆต่อเนื่องกันมาจนถึงช่วงเย็นค่ะแต่ภาพระกาศที่ร้อนอบอ้าวในวันนี้นะคะก็ไม่ได้เป็นอุปรสรรคสําคัญในการเล่นน้ำสงกรานเลยค่ะขณะที่เรื่องของเครื่องดืง่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่ปลอดเหล้านะคะก็ยังคงมีให้เห็นอย่างปรปายค่ะ ปีนี้เป็นอีกปีที่จังหวัดเชียงใหม่จัดสงกรานต์ปลอดเหล้าโดยเน้นย้ำว่าในพื้นที่เล่นน้ำบริเวณรอบคูเมืองห้ามดื่มและห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเด็ดขาดแต่จากการลงพื้นที่ของเทศบาลนครเชียงใหม่เรียข่ายองค,องค์กรงดเหล้าและสสสที่ร่วมการตรวจตาและเดินรณรงค์ให้สงกรานต์ครั้งนี้เป็นสงกรานต์ปลอดเหล้าก็พบว่าร้านค้ารอบคูเมืองไม่มีการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่มีการซุกซ่อนไว้เพื่อดื่มค่ะซึ่งมีทั้งเหล้าที่ใส่ไว้ในกระบอกน้ำดื่มและเหล้าน้ำขาว หรือสุราท้องถิ่นชุมชนที่หมักเองซุกซ่อนไว้ซึ่งหลังการตรวจพบก็มีการทำลายพร้อมกับแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ดำเนินการต่อไปการตรวจตาครั้งนี้นะคะยังพบการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในรถกระบะที่ขับเข้ามาเล่นในพื้นที่ปลอดเล่ารถกระบะคันนี้เป็นนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียซึ่งก็อ้างว่าไม่รู้ว่ามีการห้ามดื่มบนรถ ถนนห้วยแก้วเป็นอีกสถานที่ที่นิยมไปเล่นน้าสงกรานเพราะที่นั่นไม่ได้กําหนดเป็นพื้นที่ปลอดเหล้าส่งผลให้นักท่องเที่ยวซื้อและดื่มแอลกอฮอล์กันอย่างเสรีที่จังหวัดขอนแก่นนะคะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่จัดสงกรานปลอดเหล้าเราจะไปติดตามบรรยากาศที่นั่นกันค่ะ มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางมาเล่นน้ำสงรนต์จำนวนมากนะคะเทศบาลนครคอนแก่นจึงไช้มมตรการเข้มและรณรงลงการเล่นน้ำแบบสร้างสรรค์ค่ะซึ่งบริเวณทางเข้าถนนข้าเหนยวก็จะมีเจ้าหน้าที่เทศกิจเป็นหน่วยคัดกรองและสะกัดกับผู้ที่นำแอลกอฮอล์เข้ามาภายในงานด้วยค่ะส่วนภายในงานนะคะก็จะมีจัดกิจกรรมระรงล,ล,ลงการงดถ้ายแล้วก็ดืม่มแอลกอฮอล์ภายในงานซึ่งก็จะมี าตอนแต่สาเหตุการเมาสุราและขับยังไม่ได้รับรายงานมาค่ะช่วงนี้เราจะไปติดตามบรรยากาศการเล่นน้ำสงการที่กรุงเทพมหานคร,รกันต่อค่ะสำหรับบรรยากาศการเล่นสงการในส่วนของกรุงเทพมหานครในปีนี้นะครับก็พบว่ายัางคงคึกคักแต่หลายพื้นที่นั้นมีการรณรงค์ในเรื่องของพื้นที่สงกาปกอดเล่าที่มาครับ ในปีนี้ผู้จัดงานเทศกาลสงกรานต์หน้าห้างเซนทัลเวิลด์ติดป้ายห้ามนำยินสอพองเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาในพื้นที่และมีการตรวจผู้มาเล่นน้ำสงกรานทุกคนอย่างเข้มงวดเพื่อให้แน่ใจว่าสถานที่นี้เป็นเซฟตี้โซนหรือพื้นที่เล่นน้ำปลอดเหล้าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบอกว่านอกจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วผู้ที่ดื่มเหล้าและมีอาการเมาก็จะไม่อนุญาตให้เข้ามาเล่นสงกรานในพื้นที่ส่วนบรรยากาศสงกรานที่ถนนเข้าสาร เจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลตั้งด่านตรวจอย่างเข้มงวดไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาตินำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดินสอพองและผู้ที่แต่งกายไม่เหมาะสมเข้ามาในพื้นที่แต่จากการสำรวจของทีมข่าวไทย P ีบีพบว่าร้านค้าภายในถนนเข้าสารยังคงขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กับนักท่องเที่ยวตามปกติส่วนที่ถนนสีลมบรรยากาศการเล่นน้ําสงกรานคึกคักไม่แพ้กันทีมข่าวไทยพีบีลงสำรวจพื้นที่พบว่า ผู้ค้าส่วนใหญ่ไม่นำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาวางจำหน่ายแต่ยังมีผู้ประกอบการบางกลุ่มใช้วิธีถือป้ายหรือเขียนป้ายโฆษณาว่ามีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จำหน่าย แม้จะมีความพยายามแก้ปัญหากันอย่างเต็มที่นะคะแต่เมื่อวานนี้จังหวัดเชียงใหม่ก็ยังคงเป็นจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงที่สุดถึง18ครั้งด้วยกันนะคะรวมทั้งติดอันดับเสียชีวิตสูงสุดเช่นกันค่ะหลายจังหวัดนั้นก็เสียชีวิตไป3คนนะคะและก็บาดเจ็บสูงสุดนั้นอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ รวมอุบัติเหตุ2วันที่ผ่านมานะคะเกิดอุบัติเหตุไปแล้ว791ครั้งค่ะมีผู้บาดเจ็บนะคะ838คนค่ะและเสียชีวิตนั้นรวม101คนนะคะเพิ่มขึ้น13คนค่ะ กลุ่มส่งเสียงที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดในเวลานี้นะคะก็คือกลุ่มเยาวชนที่มักขับรถจักรยานยนต์และดื่มสุราร่วมด้วยค่ะการแก้ปัญหาจึงต้องอาศัยความร่วมมือจากครอบครัวชุมชนท้องถิ่นและทุกหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยให้ยอดผู้เสียชีวิตที่เราจะต้องติดตามในวันพรุ่งนี้ลดลงได้ค่ะ